สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เราจะมาสอนเคล็ดลับขั้นตอนวิธีการเพิ่มไลค์ถูกใจ ไอ จี นะคะ เพื่อเปิดการมองเห็นก่อนอื่นเลยเรามาเข้าหน้าเว็บกันเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าเว็บของเรานะคะ ที่เราจะมาใช้บริการวันนี้นะคะ ใครที่เข้ามาสมัครใหม่นะคะ สามารถสมัครใช้งานได้ที่แถบสีเขียวนะคะ เข้ามาก็จะเป็นหน้าตาสมัครใช้งานนะคะ ก็ลงชื่อผู้ใช้ใส่อีเมลรหัสผ่าน แล้วก็ติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะคะ ก็สามารถสมัครได้เลยค่ะ ส่วนใครที่มี Gmail อยู่แล้วก็สามารถล็อกอินเข้ามาได้เลยค่ะ เนื่องจากไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ดิฉันมีอีเมลอยู่แล้วก็จะเข้าใช้งานได้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นหน้าตาของเว็บ เค เอ็น Social นะคะ ที่เราจะมาใช้บริการวันนี้นะคะ อันดับแรกเลยใครที่เข้ามาใหม่นะคะ ก็สามารถดูที่แถบเติมเงินได้เลยค่ะ ก็จะมีช่องทางการเติมเงินให้ สาม ช่องทางนะคะ คือ หนึ่ง สแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารนะคะ มีคำแนะนำให้ใส่ยอดเงิน แล้วก็สามารถสแกนจ่ายได้เลยค่ะ ช่องทางที่สองจะเป็น True Money Wallet นะคะ ก็จะมีคำแนะนำใส่ยอดเงิน แล้วก็จะมีค่าธรรมเนียมนะคะ แล้วก็ยอดเงินรวมทั้งหมดค่ะ สามารถสแกนจ่ายได้เหมือนกันค่ะ ช่องทางที่สามจะเป็นคริปโตนะคะ ก็จะมีคำแนะนำด้านล่างนะคะ วันนี้เราจะมาเพิ่มถูกใจไลค์ใน ไอ จี นะคะ เราก็จะกดไปที่คำสั่งซื้อใหม่นะคะ อันนี้คือหน้าตาคำสั่งซื้อใหม่นะคะ ก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกเลย วันนี้เราจะมาใช้แพลตฟอร์มของ ไอ จี นะคะ เราก็จะกดไปที่ ไอ จี เลย หมวดหมู่นะคะ วันนี้เราจะมาเพิ่มถูกหัวใจนะคะ เราก็จะกดไปที่ หัวใจ Instagram นะคะ บริการก็จะมีบริการให้เลือกหลากหลายเลย มีทั้งเร็วแล้วก็ speed แบบไหนประกันแบบไหนนะคะ ก็สามารถเลือกอ่านได้เลยนะคะ วันนี้เราจะมาใช้อันแรกนะคะ ส่วนลิงก์นะคะ เราก็กลับไปที่หน้าโปรไฟล์ของเรานะคะ เพื่อก๊อปลิงก์โปรไฟล์ ไอ จี ของเรามานะคะ ก็สามารถนำใส่ได้เลยนะคะจำนวนนะคะ วันนี้เราจะมาเพิ่มยอดหัวใจ หนึ่งร้อยนะคะ ก็จะมีเวลาค่าเฉลี่ยค่าใช้จ่ายนะคะ ก็ประมาณ สาม บาท ก็ถือว่าถูกมากๆเลยนะคะ เราก็สั่งซื้อได้เลยค่ะ อันนี้จะเป็นหน้าตาคำสั่งซื้อของเราค่ะ ขึ้นแท็บสีเขียวเรียบร้อยแล้ว ใครที่อยากจะดูรายละเอียดนะ ก็สามารถเข้าไปดูในรายละเอียดที่ประวัติเมื่อเรากดเข้ามาในหน้าประวัติการสั่งซื้อนะคะ ก็จะมีเลขออเดอร์ให้เรานะคะ สถานะแจ้งให้เราทราบนะคะว่าระบบกำลังดำเนินการอยู่นะคะ มีลิงก์ของเรานะคะ แล้วก็มีปริมาณยอดที่เราต้องการนะคะ แล้วก็ค่าบริการต่างๆนะคะ ก็นี่คือหน้าตาของประวัติการสั่งซื้อนะคะ ใครที่มีคำถามเพิ่มเติมหรือข้อสงสัยนะคะ ก็สามารถติดต่อในช่อง ติดต่อแอดมินได้ค่ะ ก็จะเอาเลขออเดอร์เมื่อกี้มาใส่นะคะ ก็เลือกหมวดหมู่นะคะ ที่ต้องการเลย แล้วก็แจ้งปัญหานะคะ ขอความเร็วหรือว่าขอเพิ่มยอดยกเลิกบริการหรือว่าอะไรอื่นๆ ก็สามารถแจ้งแอดมินได้ค่ะ หรือจะพิมพ์ข้อความใส่รูปภาพ ก็สามารถส่งให้แอดมินได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ ใครที่มีข้อสงสัยเพิ่มเติมหรือต้องการบริการเพิ่มเติมนะคะ ก็ไปเลือกที่หมวดบริการทั้งหมดได้เลยนะคะ หน้านี้ก็จะเป็นบริการทั้งหมดนะคะ ก็สามารถเลือกดูได้นะคะ มีบริการให้เลือกหลากหลายเลย มีทั้งคำอธิบายคำแนะนำต่างๆนะคะ หรือว่าใครที่อยากจะมีรายได้นะคะ เราก็สามารถเลือกที่แท็บเมนูคำแนะนำได้นะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของที่เราสามารถคัดลอกลิงก์ไปสร้างรายได้ได้นะคะ ก็จะได้ค่าคอมสามเซนต์เมื่อมีคนเข้ามาใช้บริการหรือเพื่อนๆเข้ามาใช้บริการนะคะ อันนี้เราจะเข้าไปดูหน้าโปรไฟล์ของเรานะคะ ว่ายอดหัวใจเราเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็เข้าไปที่ Instagram เหมือนเดิมเลย อันนี้ยอดของเรามียอดถูกใจอยู่แค่เก้าคนนะคะ เราก็จะมารีกันนะคะ ระบบได้ทำการเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ยอดกดถูกใจนะคะ ก็เป็นหนึ่งร้อยเก้าแล้ว ถือว่าระบบทำการได้รวดเร็วมากเลย และก็ราคาถูกมากเลยค่ะ ใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถเข้ามาเลือกใช้ได้นะคะ นี่ก็จะเป็นหน้าต่างของบริการนะคะ ส่วนใครที่อยากใช้บริการก็คลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้นะคะ หรือว่าคลิกลิงก์ใต้โพสต์ก็ได้ค่ะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ